ก็มาถึงไพ่เดทนะครับไพ่เดท คนที่จับไพ่ใบนี้ได้เนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะของ บุคลิกเขาคือเป็นคนเงียบๆนะครับไม่สนใจ ไม่สนใจใคร นะครับเป็นคนค่อนข้างดูแล้วจริงจัง นะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เป็นคนพวกคนดวงแข็งกันนะ แต่ถ้าเกิดมีคนได้ไพ่ใบนี้มาถามเลยว่าเคยประสบอุบัติเหตุแรงๆมาบ้างไหม แบบประเภทเฉียดตายมาแล้วเนี่ยนะฮะ นะครับ เอ่อ เป็นคนที่จะไม่ค่อยจะอยู่กับบ้านมากมายนะครับ ต้องจากบ้านเกิดไปทำงานอยู่ต่างถิ่นนะครับ ไพ่ใบเนี้ย แล้วก็ เอ่อยังไงดี <coughs> คือคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะฮะ ทายเขาได้เลย ว่ามีอาการ เรื่องของสุขภาพเรื่องของการป่วยหนักต้องเคยเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดกันมาแล้วนะ โดยเฉพาะยิ่งโรคฟันเนี่ยสำคัญ นะครับ วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดคนได้ไพ่เดทแล้วเนี่ยนะฮะ ควรจะแนะนำให้เขาไปประเภททำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยกบนะครับ ก็จะช่วยได้มากพอสมควรเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปนะครับ สำหรับคนมีอาชีพ พวกทหารตำรวจพวกนักแสดงผาดโผนพวกพวกหมอเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้ใบเนี่ยหมอพยาบาลทหารตำรวจเนี่ย จะได้เยอะ แต่ถ้ามองดีๆมันก็ มันสามารถมองไปได้หลายแง่หลายมุมต่างกันไปนะครับบางคนเป็นทหารตำรวจเนี่ยได้ไพ่ใบนี้ดีเป็นหมอพยาบาลเนี่ยได้ไพ่แบบนี้ดี นะแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ทหารตำรวจไม่ใช่หมอแพทย์พยาบาลนี่อันตราย เพราะมันบ่งบอกถึงการว่าคุณต้องไปทำบุญแหละนะครับ ฉะนั้น ถ้าได้ไพ่ใบนี้มาคุณบอกเลยคุณเขามีอาการเจ็บป่วยนั้นโอกาส ถ้าไม่รักษาในโอกาสที่จะ เข้าเฝ้าเง็กเซียนสูงนะฮะ แล้วก็พวกมูทงมูลนิธิพวกเนี้ย นะเป็นอาสาสมัครพวกตึงลงตันยูพวกเนี้ยทำทำได้ทำดีนะถือว่าเป็นไพ่เป็นคุณไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่เป็นโทษ คิดกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใบต่อไป